สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ ก็ผ่านปีใหม่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็เข้าใกล้เทศกาลรื่นเริงของไทยอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ปีใหม่ของไทยนะครับ วัฒนธรรมอันดีงามของไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ สรงน้ำพระ ก่อพระเจดีย์ทราย ขนทรายเข้าวัด เราก็อนุรักษ์กันไว้ครับ แล้วก็แต่ความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ ก็ขาดไม่ได้ครับสำหรับคนไทยนะครับ เมื่อพูดถึงความสนุกสนานรื่นเริงช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะ เสียงเพลงก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงสำหรับเอาไว้พกพาสร้างความสนุกสนานรื่นเริงในช่วงสงกรานต์นะครับ นั่นก็คือ Tronsmart T7 นั่นเองนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย นี่เป็นทรงกระบอกนะครับ มีไฟ LED ด้วยนะ ก็ขอขอบคุณทาง Tronsmart นะครับที่ได้ส่งลำโพงรุ่นนี้มาให้ผมรีวิวนะครับ แล้วก็มาให้ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับ และเขาก็ยังใจดีครับ แจกลำโพงรุ่นนี้ฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับ กติกาการร่วมสนุกติดตามในคลิปนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับ ก่อนจะไปดูผมรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูเรื่องหน้าตาดีไซน์ของมันก่อน หน้าตาเป็นประมาณไหนครับ เป็นประมาณนี้นะ เป็นทรงกระบอกนะครับ สีดำนะมีอยู่สีเดียวนะครับ สีดำด้านบนเนี่ยจะเป็น knob เอาไว้สำหรับปรับ volume ด้านหน้าของลำโพงนะครับ จะมีปุ่มต่างๆ ปุ่ม power ปุ่มอะไรควบคุมนะครับ แล้วก็โดยรอบลำโพงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตะแกรงที่เป็นผ้านะครับ แล้วก็ลำโพงของเขานะครับ มันจะอยู่สองข้าง ถ้าดูด้านหน้านะครับลำโพงจะอยู่สองข้างเลยนะครับ ซึ่งจะให้เสียงเนี่ย 360 องศาเลยรอบทิศนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ หงายตรงก้นลำโพงขึ้นมาเนี่ยด้านฐานเนี่ยจะมีลำโพงอยู่หนึ่งตัวเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลำโพงที่ไว้สำหรับขับเสียงเบสนั่นเองนะครับ เวลาเราวางเนี่ยเสียงเบสมันจะยิงลงพื้นนะครับ เพื่อจะสร้างมวลเบสให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงบริเวณปุ่มเนี่ยใต้ปุ่มลงมานิดนึงนะครับ มันจะเป็นฝาปิดนะครับ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นที่เราไว้สำหรับเสียบชาร์จนะครับ เป็นพอร์ต USB-C แล้วก็เป็นพอร์ตสำหรับเสียบ TF card นั่นเองนะครับ micro SD card นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเล่นผ่าน bluetooth ก็ได้ หรือเล่นผ่านSD card ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้เลยครับ ฟีเจอร์หลักๆของตัวนี้นะครับ ก็คือ 360 องศา Surround Sound แล้วก็มี Signature ของเขาก็คือเขาเรียก Sound Pulse Audio นะครับ คือปุ่มนี้กดไปแล้วเนี่ย เสียงจะดีขึ้นจะดังขึ้น จะยกระดับขึ้นนะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้สามารถมี 2 ตัวเนี่ยใช้เป็นโหมด Stereo Pairing ได้ครับ แยกซ้ายขวาได้ แล้วก็มีไฟ LED อย่างนี้นะฮะ เปลี่ยนไปตาม mood ของเพลงนะครับ ที่สำคัญตัวนี้ยังมีแอป สามารถใช้ควบคู่กับแอปของเขาได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแนวเสียงหรือ Equalizer ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น bluetooth 5.3 แล้วก็codec ของเขาที่เขารองรับก็คือเป็น SBC นั่นเองนะครับกำลังขับของเขาเนี่ย 30 วัตต์ ตอบสนองความถี่ที่ 60 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย ในกรณีที่ปิดไฟ LED นะ เล่นได้ต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเปิด LED ไปด้วยเนี่ย จะได้ 7 ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้ยังมีไมโครโฟน built-in มาในตัวนะครับ สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ กันน้ำกันฝุ่น IPX7 หายห่วงเรื่องเล่นน้ำสงกรานต์แน่นอนนะครับ น้ำหนัก 870 กรัมครับผมสาธิตการใช้งานนะครับ ปุ่ม power นะครับ กดค้างนะครับ 2 วิจะเป็นการเปิดปิดลำโพงนะครับ ปุ่ม play pause ก็กด 1 ครั้ง play กด 1 ครั้ง pause นะครับ มีปุ่มข้ามไปข้างหน้านะครับ forward กด 1 ครั้ง ข้ามไปข้างหน้านะครับ กด 1 ครั้งที่ปุ่มprevious ก็คือเป็นการถอยไปเพลงก่อนหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะเพิ่มลดเสียงนะครับ ให้เราหมุน knob ข้างบนเนี่ย ตรงนี้จะหมุนได้นะครับ หมุนตามเข็มนะครับ เป็นการเพิ่มเสียง หมุนทวนเข็มเป็นการลดเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม Play Pause เนี่ยนะครับ ถ้ากด 2 ครั้งเนี่ย จะเรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนสีไฟ LED ตรงนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม power ไปนะครับ กด 1 ครั้งเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นปิดไฟนั่นเองนะครับ ถ้าต้องการจะเข้าโหมด pairing แบบไวๆนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเชื่อมต่ออีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ให้เรากดปุ่มถอยหลังกับปุ่มเดินหน้าเนี่ย พร้อมกันค้างไว้ประมาณ 2 วิ ก็จะเข้าสู่โหมด pairing นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะรีเซ็ตลำโพงเนี่ย ให้เรากดปุ่ม play pause เนี่ยนะครับ ค้างไว้ 8 วินาทีนะครับลำโพงก็จะรีเซ็ตตัวเองนะครับ เมื่อลำโพงรีเซ็ตปุ๊บลำโพงก็จะดับปิดไปให้เราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นแบบเหมือน factory reset นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มที่เป็นเขียนว่า SP เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดโหมด Sound Pulse นั่นเองนะครับ ให้เราสังเกตว่าถ้าเราเปิดโหมด Sound Pulse เนี่ยนะฮะ ไฟ LED เนี่ยจะเป็นสีเขียว เนี่ยสมมติผมกดเนี่ย มีเสียงตุ๊ดๆแล้วไฟก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นั่นเองครับ กดอีกทีนึง ก็จะเข้าสู่โหมดปกติครับผม สาธิตการใช้งานแอปนะครับ เข้าหน้าหลักของแอปก็จะโชว์สถานะของลำโพงนะครับ ว่าเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แถบตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ Equalizer นะครับ มี Default มี Sound Pulse นะครับ มี Deep Bass Classical Rock แล้วก็ Customize นะครับ Customize ก็คือเราสามารถปรับเบสปรับแหลมอะไรได้เองนะครับนะครับถัดมาแท็บ Setting นะครับ ก็จะมีแบบโหมด bluetooth หรือจะเป็นโหมด TF Card นะครับ หรือจะเป็นโหมดตัว Stereo Pairing Mode ก็ได้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำเป็นโหมด Stereo ครับ ทดลองฟังเสียงกันครับ ผมอัดเสียงลำโพงตัวนี้มาครับ ทั้งแบบ normal แล้วก็แบบ Sound Pulse เลยครับ ไปฟังกันครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
หลังจากที่ฟังมาแล้วนะครับ ก็ฟังความเห็นผมบ้างนะครับ ตัวนี้ เป็นลำโพงที่มีขนาดไม่ใหญ่นะ แต่เสียงเบสเนี่ยใหญ่เกินตัวครับ ใหญ่เกินลำโพงเบสแน่นเบสแบบหนานะครับ ตึบเลยทีเดียว สาเหตุก็เพราะว่าเขานะครับเอาลำโพงเบสเนี่ยไว้ทางด้านท้ายด้านล่างของลำโพงเวลาเราวางเนี่ย เบสมันจะยิงลงพื้นนะครับ แล้วก็สะท้อนขึ้นมาเนี่ย ทำให้เบสโอ้ลูกใหญ่ขึ้นแน่นขึ้นนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงกลางที่แบบมีน้ำมีนวลนะครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยตัวนี้แหลมแบบเป็นแหลมที่แบบว่าฟังสนุกอะนะครับเวลาเอาเบสเอากลางเอาแหลมมารวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหโจ๊ะตึบๆเลยนะครับฟังสนุกโยกเลยทีเดียว ส่วนมิตินะครับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเขาวางดอกลำโพง ของเขาเนี่ยทั้งสองข้างหันออกด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ ในทรงกระบอกของเขาเนี่ยทำให้มิติของเสียงเนี่ยกว้างนะครับเป็นลำโพงแบบ surround sound อย่างที่แจ้งไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้สักครู่นะครับมันเป็นแบบ normal ปกตินะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม Sound Pulse เข้าไปอีกทีเนี่ย มันจะทำให้ ทุกอย่างมันยกระดับขึ้นนะครับ เสียงมันกว้างขึ้นเปิดมากขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับไปฟังกลางแจ้งนะครับ แต่เบสอาจจะไม่ได้หนาแน่นขึ้นกว่าเดิมนะ แต่โดยรวมเนี่ยเสียงมันมีความกว้างมีความแบบเปิดมากขึ้นประมาณนั้นครับ มาพูดถึงเรื่อง latency กันบ้างนะครับลำโพงตัวนี้เนี่ย เอาไปเล่นเกมไปดูหนังเป็นไงครับ มันจะหน่วงเยอะไหมอะไรประมาณไหนประมาณไหนนะครับ ผมไปทดสอบมานะครับ เดี๋ยวให้คุณฟังเลยดีกว่า จะเลยว่าเอาลำโพงตัวนี้เล่น PUBG กดยิงกดยิงปังๆเนี่ยเป็นไง delay ขนาดไหน นะครับ แล้วผมก็จะขึ้น ค่าที่ผมทดสอบมาด้วยว่าได้กี่ millisecond นะครับ หลังจากที่ดู PUBG แล้วเนี่ย เอาไปดู YouTube เป็นไงครับ ลองดูคลิปยิงเป็ดดูครับ เป็นไงครับ หลังจากที่ไปฟังกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ผมทดสอบมานะครับ ตัว PUBG เนี่ยมันได้ 167 millisecond นะค่าเฉลี่ยที่ผมทดสอบมาเนี่ยถือว่า มีความ latency ที่เร็วใช้ได้เลยนะ ต่ำกว่า 200 อีก ยังเร็วกว่าหูฟัง gaming บางรุ่นอีกนะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดเอาไปดู YouTube นะก็เนื่องจาก YouTube มันมี compensate อยู่แล้วนะครับ ที่ผมทดสอบมาเนี่ยมันติดลบ 8.3 millisecond ก็คือ เสียงมาเร็วกว่าภาพซะอีกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงเนี่ย เอาไปเล่นเกมได้อยู่แล้วนะครับ มันเลย แต่ว่าถ้าตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเสียงที่แบบมีซ้ายขวานะครับ แต่ถือว่าความไว latency เนี่ยใช้ได้เลยไป ดูหนังหรือว่าไปดู YouTube อะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคครับ ได้อรรถรสอยู่พอสมควรแหละครับ
หัวข้อเรื่องไมโครโฟนนะครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ เป็นเสียงที่มาจากไมค์ของลำโพง Tronsmart T7 นั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
ปรากฏว่าไมค์โอ้โหทำได้ดีเกินกว่าที่ผมคิดไว้นะ ตอนแรกผมไม่คิดว่าไมค์ของลำโพงเนี่ย ที่ built-in มาเนี่ย เสียงมันจะชัดมันจะดังขนาดนี้นะครับ แต่ว่านิดนึงครับตำแหน่งของไมค์นะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวลำโพง ถ้าเราหันปุ่มลำโพงเนี่ยเข้าหาหน้าเรานะ ไมค์จะอยู่ด้านซ้ายของลำโพง ผมลองมาแล้วนะครับ เสียงจะชัดที่สุด แล้วก็ที่ผมทดสอบเมื่อกี้เนี่ย ผมวางหันด้านซ้ายของลำโพงเข้ามาหาหน้าผมนะครับ แล้วก็ วางห่างจากตัวผมประมาณฟุตหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นระยะใช้งานทั่วไปนั่นแหละ ถือว่าไมค์ทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ มาพูดถึงเรื่องประสบการณ์การใช้งานนะครับ ที่ผมไปใช้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าลำโพงตัวนี้ดีไซน์เป็นทรงกระบอกเนี่ยโอเคนะ เพราะว่ามันทำให้มันประหยัดที่ในการวางนะครับ เพราะว่าลำโพงปกติเนี่ยบางทีก็เป็นทรงยาวๆ ใช่ไหมมันก็จะใช้เนื้อที่ในการวางเยอะ แต่ตัวนี้เนี่ย พอเป็นทรงกระบอกเนี่ย พื้นที่ที่ใช้วางเนี่ยก็เหมือนแก้วน้ำแก้วหนึ่งอะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ สะดวกดีนะฮะแล้วก็วัสดุเนี่ยหน้าตามันเป็นสีดำลุยๆ ดูแบบบึกบึนดูทนทานพอสมควรอยู่นะครับ แล้วก็วัสดุงานประกอบต่างๆเนี่ยก็ดูโอเคนะครับ ไม่ได้ดูก๊องแก๊งไม่ได้ดูแบบราคาถูกขนาดนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้ดูหรูหราอะไรขนาดนั้นนะ เรียกว่าดูแบบสมน้ำสมเนื้อนะครับ แล้วก็การออกแบบนะครับที่ทำให้เบสมันยิงลงพื้นเนี่ย ผมก็ค่อนข้างชอบเลยแหละนะครับ มันทำให้เบสดูใหญ่เกินตัวทำให้เสียงมันรอบทิศทางนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วก็เราฟังตรงไหนก็ได้เนี่ย มันก็ได้ยินเสียงโอเคหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับเสียงนะครับ ที่ทำให้เป็น knob ตรงนี้ให้เราหมุนนะครับ มันสะดวก เพราะว่าเราวางไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราต้องการจะเพิ่มเสียงเราก็แค่หมุน นะครับ มันไม่ใช่ปุ่มกด ถ้าเกิดเป็นปุ่มกดเนี่ย เราไม่สามารถ operate มือเดียวได้ ถ้าเรากดเนี่ย ลำโพงก็จะล้มใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดจะทำปุ่มกดก็ต้องทำปุ่มไว้ด้านบนนั่นแหละนะครับ มันถึงจะกดแล้วไม่ล้มนะครับ แต่ตัวนี้มันหมุน ผมว่ามันให้ feeling แบบอนาล็อกดีอะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ได้ใช้งานง่าย แล้วแต่ว่าแอบเสียดายนิดนึง ไฟ LED เนี่ยมันเป็นวงแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง บางทีเนี่ยมันเห็นไม่ค่อยชัด มันแบบไม่สะใจอะนะครับ ถ้าไฟมันสว่าง หรือทำให้ไฟมันดู เยอะกว่านี้มันจะตืดกว่านี้อีกนะฮะเวลาใช้งานกลางคืนกับข้าวกลางคืนเนี่ย มันจะแจ๋วกว่านี้นะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นเนี่ย หายห่วงเลย IPX7 นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ร้อยสายคล้องเนี่ยนะครับ มันอยู่ด้านหน้า บางทีเราจะกดปุ่มอะไรเงี้ย มันบังอ่ะ มันบัง มันจะต้องแบบแหวกหน่อยนึงแล้วค่อยกด ประมาณนั้นครับผมนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยตามสเปคบอกว่า ถ้าเกิดเปิดไฟ LED ไปด้วยเนี่ย สามารถใช้งานได้ 7 ชั่วโมงนะครับ ผมไปทดสอบมา โดยการเปิดเพลงทิ้งไว้ แล้วก็เปิดไฟ LED ไปด้วยนะครับ แล้วก็เปิดเสียงประมาณ 50% นะครับ ครึ่งหลอดจากมือถือเนี่ยนะฮะ ผมทดสอบได้ 5 ชั่วโมง 47 นาที ก็ถือว่าอึดประมาณนึงแหละนะครับ ไม่ได้แบบ น้อยไปหรือมากไปนะครับกำลังดีครับผม สรุปนะครับเป็นลำโพงทรงกระบอกที่แบบน่าใช้ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วก็พกพาสะดวกดูทนทานดีนะครับ เสียงดีเบสใหญ่เกินตัวนะครับ แล้วก็มีไฟ LED สวยๆ ถึงแม้ว่าวงมันจะเล็กไปนิดนึงก็ตามนะครับ มีการกันน้ำถึง IPX7 หายห่วงเอาไปเล่นสงกรานต์ได้เลยทีเดียวนะครับ ใครกำลังมองหาลำโพงขนาดพกพา เอาไว้ใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเนี้ยนะฮะ ฝากลำโพงตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน ใครนะครับที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ คลิปยังไม่จบนะครับ ผมยังไม่ได้บอกกติกาการร่วมสนุกชิงรางวัล ลำโพงตัวนี้เลยนะครับ กติกาง่ายๆครับ ให้คุณติดตาม ทุกช่องทางของ Gadget Vader ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ช่องนี้นะครับInstagram Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป บอกว่า คุณอยากได้ลำโพงตัวนี้เพราะอะไรนะครับ ระบุเหตุผลมา 3 ข้อ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แล้วผมก็จะปิดรับคำตอบ 1 สัปดาห์หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกไป นะครับ แล้วก็สุ่มเลือกผู้โชคดีมา 1 คนนะครับ แล้วก็จะประกาศผลที่ Facebook Fanpage ของผมนั่นเอง นะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ กติกามีแค่นี้ครับ จบคลิปแล้วจริงๆครับ บ๊ายบายครับ